มีผู้ชายคนหนึ่ง ประสบอุบัติเหตุ ต้องพิการตลอดชีวิต จึงต้อง นั่งเก้าอี้รถเข็น เรียกว่า ตลอดชีวิตเลยก็ว่าได้ ชายคนนี้เนี่ย ตอนที่ยังไม่เกิดอุบัติเหตุแกเป็นคนที่ ชอบเดินทางท่องเที่ยว ตอนที่เกิดอุบัติเหตุก็อายุยังไม่มาก ยังหนุ่มอยู่ พอต้องมานั่งเก้าอี้รถเข็น เพื่อนๆก็รู้สึกสงสารเห็นใจ หลายคนก็ถามเขาว่าเนี่ย รู้สึกลำบากใจ มากไหม ที่ต้องถูกขังอยู่ในที่คับแคบแบบนี้ ชายคนนี้แกก็ยิ้มนะแล้วก็บอกว่า ผมไม่ได้รู้สึก ว่าถูกขัง อยู่บนเก้าอี้รถเข็นนี่เลย ที่จริง ผมเป็นอิสระได้ ก็เพราะมันนี่แหละ เพราะถ้าไม่มีเก้าอี้รถเข็น ผมก็ต้องนอนติดเตียง แล้วก็ไม่สามารถจะออกไปไหน จากบ้านได้เลย ก็ตอบดีนะ ขณะที่เพื่อน มองว่า ชายคนนี้เนี่ย ถูกขัง อยู่บนเก้าอี้รถเข็น ชายคนนี้กลับรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอิสระ เพราะมันต่างหาก ไม่งั้นเนี่ยก็ต้องนอนติดเตียง ออกจากบ้านไม่ได้เลย เป็นมุมมองที่ เพื่อนๆเนี่ยนึกไม่ถึงนะ มันคล้ายๆกับ ผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยหนุ่มเหมือนกันนะ ชอบ ชวน นักศึกษาไปออกค่ายไปทำ ไปเป็นจิตอาสา ตามโรงเรียน ในชนบท มีคราวหนึ่งก็พานักศึกษาไปโน่นแม่ฮ่องสอน ขากลับ ระหว่างที่ นั่งรถตู้ นะ ลงจากเขาซึ่งมีโค้งเยอะมาก ปรากฏว่ารถเนี่ยเกิดพลาดนะตกจากไหล่เขา เดชะบุญนะไม่มีใครตายนะ นักศึกษาทุกคนก็ปลอดภัย ยกเว้นตัวเขา พิการ ตั้งแต่ ส่วนล่างลงมา ก็ต้องนั่งเก้าอี้รถเข็นเหมือนกันนะ แกเรียกตัวว่าเป็นมนุษย์ล้อนะ ก็มีเพื่อนๆเนี่ยเราคนรู้จักหลายคนนี่มา พูดกับแกเนี่ย ด้วยความสุขด้วยความสุขสงสารนะ แล้วก็ตัดพ้อไกลๆไป นี่ขนาดคุณไปทำบุญนะยังเกิดอุบัติเหตุ ในใจคงรู้สึกว่าเนี่ยทำไมทำบุญหรือทำดีแล้วไม่ได้ดี ชายคนนี้เนี่ย แกตอบว่าเนี่ย ก็เพราะผมทำบุญนะสิ ผมจึงเหลือต้องเท่านี้ เหลือต้องเท่านี้คืออะไรเหลือครึ่งตัว ถ้าไม่ทำบุญมาก็อาจจะ ไม่เหลือเลย หรืออาจจะพิการตั้งแต่คอลงมาก็ได้ ไม่มองดีนะ อันนี้เรียกว่ารู้จักมองบวก มองบวกหมายความว่ารู้จักมองเห็นสิ่งดีๆ ท่ามกลางสิ่งที่แย่หรือมองเห็นสิ่งที่ดี ที่เกิดขึ้น ในยามที่ประสบทุกข์ประสบอุปสรรค คนเราเวลาเจอเหตุร้ายเนี่ย ที่ไม่ปรารถนา ก็เป็นธรรมดานะที่เราจะพยายามแก้ไข เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนไม่ได้ หรือว่าทำเต็มที่แล้วมันก็ได้เท่านี้แหละ อย่างน้อยแต่อย่างน้อยก็ยังมีสิ่งที่เราทำได้นะคือทำใจ ร่างกายเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าพิการตลอดชีวิต อย่างมากก็แค่ ทำกายภาพบำบัด แต่สิ่งหนึ่งที่ยังทำได้มากนะคือทำใจนะทำใจคือรู้จักมอง มองเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเรานี่มันมีข้อดีอย่างไรบ้าง ดีตรงที่ว่าเนี่ย ส่วนหนึ่งของเรายังดีอยู่นะ เราแย่ครึ่งตัวเท่านั้นน่ะนะ ส่วนบนเรายังดีอยู่นะส่วนล่างเราเท่านั้นที่แย่ ก็ถือว่าเพราะทำบุญ นะ หรือ แรงดีนะ ที่เรายังไปไหนมาไหนได้ เพราะรถเข็น รถเข็นนี่ไม่ได้เป็นคุกขังเราเลยแต่ทำให้เราเป็นอิสระต่างหาก ถ้ามองว่ารถเข็นเป็นคุกนะก็จะรังเกียจรถเข็น แต่ถ้ามองว่าเราเป็นอิสระได้เพราะรถเข็นก็จะขอบคุณรถเข็น แล้วถ้ามองแบบนี้ได้เนี่ยมันก็ไม่ทุกข์นะแต่ถ้ามองตรงข้ามนะว่าเนี่ยเราทำไมเราทำบุญมา จึงต้องมาเจอแบบนี้ ตอนนี้มันทุกข์ซ้ำซ้ำสองเลยนะไม่ได้ทุกข์กายอย่างเดียวทุกข์ใจด้วย หรือว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็ยังรู้สึกว่า นอกจากจะไปไหนมาไหนลำบากแล้วก็ยังรู้สึกว่าถูกขังอยู่บนรถเข็นอย่างเงี้ย นี่คือการมองแบบซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้กับตัวเอง ทุกข์กายไม่พอทุกข์ใจด้วย เราต้องรู้จักมองนะ ในทางที่ไม่ซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้กับใจของเราวิธีนี้ก็คือ มองเห็นสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้น กับเรา แม้ว่ามันจะ มีบางอย่างที่ไม่ดี อย่างเช่นอากาศร้อนไงนะ ถ้ามองไม่เป็นนะก็ทุกข์นะ หงุดหงิด แต่ถ้ามองเป็นนะเออ ดีนะที่ ไม่มีน้ำท่วม เพราะถ้าน้ำท่วมนี่เดือดร้อนเลย แถมรถจะต้องติดหนัก ตอนนี้เนี่ยจราจรก็ไปไหนมาไหนดีขึ้นเพราะไม่มีน้ำท่วม หรือว่าหน้าร้อนก็ดีนะ มันไม่มี แมลงไม่มียุงมารบกวน นะถ้าเป็นหน้าฝนนี่โอ้เย็นก็จริงนะแต่ว่ายุงเยอะ มองแบบนี้เนี่ยมันก็ไม่มีเหตุผลจะต้องมาบ่นนะ อะไรที่เราแก้ไม่ได้เนี่ย หรือทำอะไรไม่ได้นะอย่างน้อยเนี่ยให้เรารู้ว่ามีอย่างหนึ่งที่เราทำได้นะคือ ทำใจหรือเปลี่ยนที่ใจของเราเปลี่ยนมุมมอง ถ้าเราทำนี้ได้ในทุกเช้าขึ้นมาเราจะตื่นมาอย่างมีความสดชื่น เพราะว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างน้อยก็เรียกกินอิ่มนอนอุ่น ยังมีคนรักอยู่รอบข้างเรา ต้องหัดมองเนี่ยเป็นนิสัยนะ เพราะว่าถึงเวลาที่เจอเหตุร้ายแล้วเนี่ย มันจะมองแบบนั้นไม่ได้ เพราะว่าถ้าวันนิสัยเราเนี่ยเป็น นิสัยที่ชอบมองอะไรในทางลบ นิสัยที่เกิดขึ้นมาจากอะไรเกิดขึ้นมาจากการที่ ชอบเห็นอะไรเนี่ย ในทางวิพากษ์วิจารณ์เห็นแต่ข้อเสียเห็นแต่ข้อบกพร่อง ชอบวิพากษ์วิจารณ์ชอบบ่น ถ้ามีนิสัยแบบนี้เนี่ยจะให้มองบวกเนี่ยมันมองยากมากเลย มันจะมองแต่ลบอย่างเดียว แล้วมันก็ซ้ำเติมเพิ่มทุกข์ให้กับใจ อีกอย่างหนึ่งคือต้องรู้จักเปรียบเทียบให้เป็นนะ ถ้าเปรียบเทียบคนเขาที่ที่เขาดีกว่า หรือช่วงวันเวลาที่ดีกว่านี้เนี่ยเราจะทุกข์นะ อย่างชายคนที่นั่งก็อยู่รถเข็นเนี่ย ถ้าแกเปรียบเทียบกับคนที่เขายังเดินเหินไปไหนมาไหนได้วิ่งเล่นไปไหนมาไหนได้นี่แกทุกข์นะ แต่แกมาเปรียบเทียบกับคนที่นอนติดเตียง พอเปรียบเทียบคนที่นอนติดเตียง นะ คนที่ ติดคุกติดตารางหรือว่าออกไปไหนจากบ้านไม่ได้เนี่ยโอ้เราสบายเขาเยอะเลย จะมีความสุข การรู้จักมองรู้จักเปรียบเทียบเนี่ยสำคัญนะ ถ้าเปรียบเทียบคนที่เขารวยกว่าเราเราก็ทุกข์ เพราะจะรู้สึกว่าจนอยู่เสมอ แต่ถ้าเปรียบเทียบกับคนที่เขาลำบากกว่าเรา เราก็จะมีความสุขที่เรายังกินอิ่มนอนอุ่น คนที่ชอบมองอะไรแบบสมบูรณ์แบบเนี่ยมันจะทุกข์ได้ง่าย ไม่พอใจในสิ่งที่ตัวเองมีตัวเองเป็น แม้สุขภาพดีไม่เจ็บไม่ป่วยก็ยังทุกข์ แต่ว่าคนที่เขารู้จักเปรียบเทียบนะแม้พิการ นะนั่งรถเข็น ก็ยังยิ้มได้มีความสุขได้ นี่เราต้องรู้จักมองแบบนี้ให้เป็นนิสัยมันจะช่วยเราได้ นะโดยเฉพาะในยามที่เราทำอะไรไม่ได้ ถ้าเรายังทำอะไรได้ก็ควรจะทำ แต่ถ้าทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย ให้เราลึกว่ามีอย่างหนึ่งที่เราทำได้คือ ทำใจหรือเปลี่ยนที่มุมมองของเรานะ แล้วก็ต้องทำเป็นนิสัยเพราะไม่งั้นเนี่ย ไอ้นิสัยเดิมเนี่ยมันจะคอยเป็นอุปสรรคขัดขวางหรือครอบงำจิต ให้มองอะไรแต่ในทางลบอยู่เสมอ แม้ได้เท่าไหร่ก็ยังรู้สึกทุกข์เพราะยังได้ไม่พอ หรือได้น้อยกว่าคนอื่น นะเป็นทุกข์ร่ำไปเพราะเหตุเนี่ย เอาเตรียมรับพร ชิตังปฏิตังตุมหังก็ให้ตาผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรนตุสังกัปปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนรโสยธาเหมือนพระจันทร์ในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สาพีติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราไป สัพพโรโควินัสตุ โรคทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่านสุขีทีคายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อาภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังพลัง ทั้งสี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบมีปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพะพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า สัพพะธัมมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม สัพพะสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ